สวัสดีครับพบกับผมทอมมี่ธนบัตรไกเออร์นะครับกับภารกิจตามหาของดีจังหวัดฉะเชิงเทราครับซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็มาอยู่กันที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับอำเภอนี้ฮะก็มีของดีอยู่หลากหลายนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินผ่านย่านที่เรียกว่าเป็นย่านเก่านะฮะก็จะมีการผสมกันไประหว่างบ้านเก่าบ้านใหม่ เราจะเห็นได้ว่าจะมีบ้านที่เป็นไม้ทั้งหลังอยู่จริง ๆ อยู่ที่นี่นะฮะแต่ที่สำคัญเลยนะฮะวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานของอร่อยกันนะฮะซึ่งเป็นกุ้ยช่ายชื่อดังของที่อำเภอพนมสารคามแห่งนี้เองเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ ว่าเราไปร้านไหนกันไป สวัสดีครับ ครับผมนะขอนั่งด้วยคนนะครับ โอเคฮะ และนี่แหละครับคุณผู้ชมร้านดังที่ผมจะพามาในวันนี้นะก็คือร้านกุ้ยช่ายเจ๊อิมเกาะขนุนนั่นเองนะครับอยู่ที่พนมสารคามแห่งนี้นะครับที่เขาบอกว่ากุ้ยช่ายเนี่ยโหแป้งบางมากใช่ไหมฮะไส้เนี่ยอร่อยมากๆกินเนื้อไปเนี่ยแทบจะละลายในปากทีเดียว แต่ผมยังไม่เชื่อนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกินกันเขาบอกว่าน้ำจิ้มก็เด็ดเช่นกันนะครับมาลองเลยแล้วกันนะครับ โห นุ่มมากเลยนะฮะ และของดีต่อมาของอำเภอพนมสารคามที่เราจะมาตามหากันนั่นก็คือมะม่วงนั่นเองนะครับมะม่วงของที่นี่นะครับได้ชื่อว่าเป็นมะม่วงที่มีคุณภาพมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับที่แห่งนี้นะครับเป็นทั้งแหล่งปลูกนะฮะรวมไปถึงคัดสรรมะม่วงคุณภาพนะครับที่ส่งไปทั่วประเทศ รวมถึงยังส่งออกไปทั่วโลกอีกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับทั้งอำเภอ รวมไปถึงระดับจังหวัดและรวมไปถึงระดับประเทศได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการคัดสรรมะม่วงเนี่ยเราต้องอาศัยทั้งความละเอียดความชำนาญ และต้องรู้จักผลไม้ที่มีชื่อว่ามะม่วงอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับได้สร้างทั้งมาตรฐานคุณภาพ และก็ความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคมะม่วงทั้งในประเทศและต่างประเทศมาแล้วครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กับสหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อยู่ริมทางหลวงหมายเลข 304 ครับ มีเนื้อที่ 1,929 ไร่นะครับ พื้นที่สวยงามร่มรื่น และได้รับรางวัลยอดเยี่ยมประเภทแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรจากการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปี 2547 แสดงให้เห็นว่าแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ที่มีการพัฒนาและจัดระบบบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความคุ้มค่าให้กับนักท่องเที่ยวที่แวะมาเยี่ยมชมครับ และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สำคัญของอำเภอพนมสารคามอีกที่หนึ่งก็คือ โครงการหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองว่าครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ เมื่อมาถึงที่นี่ก็จะได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่ดีมากๆนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการเกษตร และมีการพาเที่ยวจากมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆอีกทั้งยังมีโอกาสได้ลงมือทำเกษตรกรรมด้วยตัวเองครับ แน่นอนเลยครับว่าผมมาอยู่กันที่อำเภอพนมสารคามแห่งนี้นะครับ ผมก็ต้องพาคุณผู้ชมมากราบสักการะสมเด็จพระพุทธทันใจมหาสิทธิโชคนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพนมสารคามแห่งนี้ครับ แน่นอนเลยครับว่าผมอยู่กันที่วัดสุวรรณคีรีตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับเรายังจะได้ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ รวมไปถึงการเดินขึ้นบันไดไปกว่า 700 ขั้นนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบความศรัทธาทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเราจะเดินขึ้นเขาไปนะไปกราบสักการะพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนที่มีความยาวกว่า 19 เมตรนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับในเดือน 3 ของทุกๆ ปีนะครับเขาก็จะมีการจัดประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลามปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองครับซึ่งก็เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจนมาถึงปัจจุบันนะครับงั้นเราอย่ารอช้าเลยครับเดี๋ยวเราไปกราบสักการะหลวงพ่อทันใจเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นไป 700 ขั้นไปกราบสักการะพระนอนด้านบนกันครับ ก่อนที่เราจะเข้าที่พักกันนะครับ ผมก็เลยมาแวะเติมพลังกันสักหน่อยนะซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะนั่นคือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนั่นเอง นอกจากจะขึ้นชื่อแล้วนะฮะยังมีที่เดียวด้วยนะครับที่อำเภอพนมสารคามเท่านั้นในประเทศไทยนะฮะว่าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเติมพลังก่อนแล้วเข้าที่พักดีกว่าครับคุณป้าครับมีไส้ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ต้องพูดว่าการที่ผมได้มารับภารกิจตามหาของดีในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยทำให้ผมนั้นได้รับประสบการณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับส่วนภารกิจในการตามหาของดี 11 อำเภอจังหวัดฉะเชิงเทราของผมในครั้งหน้านั้นผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนจะสนุกอย่างไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมประสบการณ์เดียวกับผมได้นะครับเพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ tour8riew.com หรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน tour8riew นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ครับ